ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 24 พฤษภาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในปฐมกาลบทที่ 3 ข้อที่ 8 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เวลาเย็นวันนั้นเขาทั้งสองได้ยินเสียงพระเจ้าเสด็จดำเนินอยู่ในสวน ชายนั้นกับภรรยาก็หลบไปซ่อนตัวอยู่ในหมู่ต้นไม้ในสวนนั้น ให้พ้นจากพระพักตร์พระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 89 ข้อที่ 15 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ชนชาติที่รู้จักโห่ร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุข ข้าแต่พระเจ้า คือผู้ที่เดินในสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงนำจิตใจที่ต้องการพักผ่อนและฟื้นฟูของเจ้ามาให้เรา จงยอมให้ความจริงของการสถิตอยู่ด้วยของเรา ซึมซับเข้าไปในความคิดของเจ้า เมื่อความคิดของเจ้าสงบนิ่ง ร่างกายของเจ้าก็จะผ่อนคลาย แล้วเจ้าจะตระหนักได้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา การรับรู้นี้เป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเจ้าอย่างยิ่งเปรียบเหมือนเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ที่จริงแล้วโลกนี้มีมากกว่า 4 มิติ เพราะนอกจากจะมี 3 มิติที่เกี่ยวกับพื้นที่และอีก 1 มิติซึ่งก็เกี่ยวกับเวลาแล้วนั้น ยังมีอีกมิติหนึ่งคือ การรับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา มิตินี้อยู่เหนือมิติอื่นๆและเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าสามารถมองเห็นสวรรค์ได้แม้เพียงแวบเดียว ในขณะที่เจ้าใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ สิ่งนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างมนุษย์ของเราเมื่อเริ่มสร้างโลก อาดัมและเอวาเคยเดินไปด้วยกันกับเราในสวนเอเดนก่อนที่พวกเขาจะถูกขับไล่ออกจากที่นั่น ลูกเอ๋ย เราอยากให้เจ้าเดินไปด้วยกันกับเราในสวนแห่งจิตใจของเจ้านี้ ที่ที่เราปักหลักอยู่อย่างถาวร อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
เมื่อวันเวลาผ่านพ้นเดือนอาจผ่านไป ผ่านวันเวลาและล่วงเลยนับปี และยิ่งนานวัน พิสูจน์ใจ มีใครบ้างไหม ไม่ว่าวันและคืนจะเปลี่ยนผัน ไม่ว่าฤดูกาลจะผ่านไป แต่ว่าพระเยซูไม่เคยที่จะแปรเปลี่ยนไปไหนยังเปี่ยมด้วยรักเหมือนเดิมไม่ว่าเราจะเป็นเช่นไร ยังคงรักเราทุกวันและตลอดไป ไม่ว่าวันและคืนจะเปลี่ยนผัน ไม่ว่าฤดูกาลจะผ่านไป แต่ว่าพระเยซูไม่เคยที่จะแปรเปลี่ยนไปไหนยังเปี่ยมด้วยรักเหมือนเดิมไม่ว่าเราจะเป็นเช่นไร ยังคงรักเราทุกวันและตลอดไป แล้วพระเยซูพระองค์ยังคงเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนไป